ปลี่ยนวัฒนธรรมไทยให้เป็นวัฒนธรรมทะเลทราย ก็มั่นใจว่าทำสำเร็จ นี่ครับนี่คืออาการคลั่งนู่นนะครับไปสร้าง ศูนย์การเรียนรู้อิสลามหนองคายอุดรไปสร้างมัสยิดทั่วประเทศไทยนั่นเกิดจากความคลั่ง ไม่ได้ลืมหูลืมตาดูว่าแผ่นดินนี้ เป็นแผ่นดินชาวพุทธ กษัตริย์ทุกพระองค์ทรงเป็นพุทธมามกะ ทรงผนวดตามกฎมนเทียนบาน ไม่ได้สนใจเลยแล้วมันก็ไปแก้กฎหมายแก้กฎมนเทียนบาน ทำทุกวิถีทางที่จะเปลี่ยนประเทศนี้ให้เป็น สยามดารุสลาม แต่เป็นไงครับทุกวันนี้ กระแสตีกลับชาวพุทธตื่นตัว เพราะฉะนั้นการวางแผนยึดประเทศไทยตอนนี้ เปอร์เซ็นต์ยึดสำเร็จเนี่ย 0% อย่างที่ผมบอกเสมอ 0% ครับ ทีนี้ก็เหลือเป้าเดียวคือแยก ก็พยายามที่จะกดหัวมุสลิมชายแดนใต้ให้เป็นทาส เอาไว้เป็นเครื่องมือเอาไว้เป็นทัพหน้าในการเผชิญกับเจ้าหน้าที่เอาไว้เป็นนักรบพระเจ้าไว้ตัวแทนไว้ตายแทนชนชั้นสูง อัลเบิร์ตไอน์สไตน์ได้พูดไว้แล้วว่าถ้าจะมีศาสนาไหนที่ตอบโจทย์จักรวาลจักรวาลนะครับไม่ใช่โลก ตอบทุกคำถาม ของจักรวาลนี้ มีอยู่ศาสนาเดียวเท่านั้นคือพระพุทธศาสนาคนที่พูดคืออัลเบิร์ตไอน์สไตน์ เป็นฝรั่งเป็นยิว ที่มีความสามารถเป็นนักวิทยาศาสตร์เอกของโลกเพราะฉะนั้นทุกอย่างพระองค์ทรงตรัสรู้ด้วยตัวพระองค์เองและนำมาถ่ายทอดนำมาบอกกล่าวทุกเรื่องทุกราวนั่นคือพระพุทธศาสนาซึ่งเป็นศาสนาที่เป็นวิทยาศาสตร์พิสูจน์ได้ ไม่งั้น ถ้าไม่ดีจริง พระอริยสงฆ์ทั้งหลายที่ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธองค์ จนหมดกิเลส จะไม่มีกระดูกที่เป็น พระบรมธาตุ หรือเป็นพระธาตุเพราะความที่ ฝึกตนจน หมดกิเลสไม่มีโลภไม่มีโกรธไม่มีหลง มันคนละขั้ว คนละฝั่งกับพวกลัทธิทะเลทรายที่สอนให้เพิ่มกิเลสบ้ากาม ฆ่าคน มัวเมา อยู่ในตัณหาราคะ อยู่ในความทะยานอยากทุกรูปแบบ มันรู้แค่นั้นนะครับ รวยให้ตายก็รวยแค่ตายเสร็จแล้วสมบัติก็เป็นของคนอื่นเสร็จแล้วดวงวิญญาณก็ไปตกนรก ตกนรกจริงหรือไม่จริงนู่นไปถาม ผู้หญิงอินโดนีเซีย ที่เป็นมุสลิมและถูกมุสลิมด้วยกันฆ่าแล้ววิญญาณเธอตกไปในนรก แล้วเธอไปเจอใครต่อใครบ้างพอเธอฟื้นขึ้นมา เพราะมีทูตสวรรค์เข้าไปช่วยเธอฟื้นขึ้นมาเธออัดคลิปเลย เธอบอกว่าไปเจอนบีมูฮัมหมัด ศาสดาของมุสลิมในนรก ไปเจอสาวกของนบีตัวใหญ่ๆอยู่ในนรกทั้งนั้นเลย เธอออกมาพูดเองจริงหรือไม่จริงไปถามเธอ นี่ครับ ส่งผลยังไงส่งผลให้ มุสลิมอินโดนีเซียเปลี่ยนศาสนากันจ้าละวัน ยังไม่พอครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดท่าซุงท่านขึ้นไปสวรรค์ไปเฝ้า ไปกราบ เจดีย์จุฬามณีไปเฝ้าพระพุทธเจ้า ท่านก็บอกว่าบนสวรรค์เนี่ยมองยังไงก็ไม่เจอมุสลิมสักคนเดียว ไม่อยู่ในสวรรค์แล้วมันอยู่ไหนครับท่านผู้ชมมันตกนรกกันหมด ไม่พอครับ มุสลิม หาดใหญ่ เป็นผู้หญิงนะครับแต่งงานกับคนพุทธ พาสามีเข้ามุสลิมด้วย พ่อเป็นโต๊ะอิหมัมที่เคร่งศาสนาละหมาดไม่เคยขาดปฏิบัติตามหลักศาสนาทั้งหมด ตายไปแล้วมาเข้าฝันลูกสาว3 คืนซ้อนมาในลักษณะของความเป็นเปรตหิวโซอดอยาก ตัดสินใจมาขอร้องวิงวอนให้ลูกเนี่ย ไปทำบุญกับวัดกับพระแล้วบอกว่าไปทำบุญให้หน่อยพ่ออดอยากเหลือเกิน ลูกสาวก็บอกว่าเอ้า หนูละหมาดให้พ่อทุกวันพ่อไม่ได้บุญเหรอ บอกได้บุญยังไงล่ะไอศาสนาเก่าของเรามันหลอกลวง เนี่ยถ้ามันดีจริงแล้วพ่อจะมาเป็นเปรตทำไมและไม่ใช่เฉพาะพ่อที่เป็นเปรตเพื่อนพ่อที่เป็นโต๊ะอิหม่ามทุกคนก็เป็นเปรตกันหมดเลย ไปทำบุญให้พ่อหน่อยลูกเอ้ย มาคืนแรกลูกสาวก็ ไม่กล้าเพราะมันผิดหลักศาสนาตัวเองเป็นมุสลิมจะไปทำบุญกับวัดได้ยังไงมันบาป คืนที่สองก็มาอีกมาอ้อนวอนเหมือนเดิมอีกลูกสาวก็ชักจะยังไงยังไงก็ยังไม่ทำพอคืนที่สามมาอีกครับคราวนี้ลูกสาวเชื่อแล้ว ก็หุงข้าวหุงปลาให้ สามีไปทำบุญกับพระที่วัด พอไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เท่านั้นแหละพอคืนที่สี่มาเข้าฝันอีกรอบ ปรากฏว่า เปลี่ยนจากเปรต เปลี่ยนสภาพดีขึ้น มาขอบคุณมาขอบอกขอบใจลูกสาว แล้วก็บอกย้ำว่า ศาสนาเดิมของเราลัทธิเดิมของเรามันหลอกลวงลูก ย้ายไปนับถือพระพุทธศาสนาเลย นี่แหละครับคำยืนยันจากมุสลิมหาดใหญ่มีชีวิตอยู่ครับตอนนี้ ต้องกราบขอบพระคุณพระมหาหวนนะครับที่นำเรื่องนี้มาบอกต่อ เพราะฉะนั้นคำยืนยันที่ว่าไอ้พวกคลั่งทั้งหลายมันตกนรกเนี่ย นั่นแหละครับก็เป็นออกมาจากปากของมุสลิมที่อินโดนีเซียที่บอกว่านบีมูฮัมหมัดตกนรกพร้อมกับสาวกตัวเป้งๆแล้ว พ่อของมุสลิมหาดใหญ่ก็เป็นเปรตครับเพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้ เชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่ แต่ ศาสนาพุทธสอนให้ ไปนิพพาน ลดละเลิกกิเลสขณะที่ลัทธิอื่น สอนให้ทำแต่ความชั่วสอนให้ฆ่าคนแล้วได้บุญ ทำลายคนอื่น แล้วได้ขึ้นสวรรค์ นะครับก็ดูกันเอาเองแล้วกันศาสนาพุทธสอนให้ลดกามารมณ์ แต่ ลัทธิคลั่ง สมสู่แม้กระทั่งกับสัตว์ เพราะฉะนั้น ใช้จิตสำนึกคิดเอาก็ได้ครับว่าอย่างไหนมันสะอาดอย่างไหนมันโสโครก